อ้าว ต้องอัปเลยเหรอ ตายแล้ว
ใช่มันใหญ่มันใหญ่มากคุณ
โอ๊ย ตายแล้ว อ่า ไม่ได้ ไม่ได้มีเป็นลิงก์ใช่ไหม?
ไม่ไม่มีครับมีมีมีเป็นไฟล์คลิปศัตรูเลยฮะ
อืมถ้างั้นไม่เป็นไร อา
มันแบบโอเคโอเคมากๆ
โอเค
โอเคถึงขนาดที่แบบจะทำให้คลิปศัตรูของคุณบึ้มได้เลย
เออ เฮ้ย นี่แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ ของเซอร์ เซอร์กับดากะยืนรวมกันตอนนี้คือแบบสวยเลยอะ สวย
เอ้ยยืนหันคนละข้างพอดีป่ะ
ใช่ ใช่ เราคำนวณกันมาแล้วเป็นอย่างดี
สวยมาก
จริง โอ้ ขี้เกียจวาดเชือกจังเลย
<laughs> ชุดคุณ
เรามีสิ่งที่เรียกว่า บรัช เชือกหรือเปล่านะ ไม่มีเหรอ
มีสิแล้วว่ามันมี
บ้าน่ะ หมายถึงพากูเนี่ยไม่มี
อ้าว
คือ คือมัน มันมีให้โหลดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราเนี่ยไม่มี
อืม
เศร้าจัง อุ๊ย ฉันอุตส่าห์มี บรัช ลูกไม้ ทำไมฉันไม่ใช้ ฉันงง
นี่นี่
โอ้โฮ บากุ อะไร อะไร
ไฟเมลินชุดคุณเมลิ
อะไร อะไร อุ๊ยขอบคุณค่ะ
น
ขอบคุณค่ะ ว้าย อัปให้ด้วย ขอบคุณมาก
ยา
เออ นี่เรามีบรัชลูกไม้
หน้ามีทุกคน
ทำไมเราไม่ใช้ จริง คุณน่ามีทุกคน
ผมดากะผมดากะ
เอ๊ย คุณน่ามีอยู่แล้วใช่ไหม เอามาเลย
ยะ
นะ เป็นเพราะว่าเราไม่มี แพตเทิร์น น่ะ ตอนเนี้ย โอชิเอเต โอชิเอเตโย โอ๊ย มีคนบอกชอบ Unravel เสียงมิกกี้